วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ ชานมไข่มุก ชาเขียวบรรจุขวดมีขายทั่วไป ซึ่งมีน้ำตาล 9-17% แล้วแต่ยี่ห้อ คือปริมาณ 500 มิลลิลิตร จะมีน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชา ซึ่งร่างกายของเราจะต้องการน้ำตาลไม่เกิน 6 ช้อนชาต่อวัน ถ้าร่างกายเราได้รับน้ำตาลมากเกินกว่ากำหนด น้ำตาลที่เราได้รับทั้งหมดจะไม่สามารถแปลเป็นพลังงานได้ทันทีทั้งหมด ดังนั้น ระดับน้ำตาลในเลือดเราจะสูงขึ้น ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาจำกัดน้ำตาลที่มากเกินไปทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล เพื่อลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่ม มะละกออบแห้งเป็นอีกทางเลือกในการถนอมอาหารที่เราสามารถเก็บอาหารและเพิ่มมูลค่าอาหารได้ ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการสูง มีสารอาหารที่หลากหลายและสำคัญ มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E เป็นต้นค่ะ กลุ่มเป้าหมายจะเป็นพนักงานบริษัทนักศึกษาและลูกค้าทั่วไป ที่ต้องการเครื่องดื่มที่มีคุณภาพและราคาถูก จุดแข็ง ผู้ผลิตสามารถรู้ความต้องการของผู้บริโภค จุดอ่อน ภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ยังไม่แข็งแรงยังเป็นส่วนที่ผู้คนพูดถึงน้อย การวิเคราะห์เราจะเน้นกลุ่มเป้าหมาย ประชากรศาสตร์ ภูมิศาสตร์ จิตวิทยา พฤติกรรม และความต้องการของลูกค้า ผลิตภัณฑ์และการบริการชาไข่มุก สินค้าประเภทจับต้องได้ มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้จดจำง่ายและแพร่หลาย มีรสชาติที่หลากหลายและราคาถูก มะละกออบแห้งผู้บริโภคบางกลุ่มที่ไม่สะดวกในการไปซื้อมะละกอดิบที่ตลาด แต่อยากทำอาหารทานเอง ก็สามารถซื้อมะละกออบแห้งไปทำเองได้ ซึ่งสะดวกสบายต่อผู้บริโภค ราคาชานมไข่มุกโดยหลักการของเราแล้ว จะมีราคาสินค้าที่ถูกราคาเริ่มต้น 13 บาทถึง 19 บาท มะละกออบแห้งราคาเริ่มต้นที่ 29 ถึง 49 บาท ช่องทางในการจำหน่ายเราจัดจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไป ซึ่งลูกค้าสามารถจับจ่ายได้ง่าย การวิเคราะห์การตลาด การแข่งขันในการตลาดชานมไข่มุก เราจะมักเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งร้านชานมไข่มุกปกติจะมีราคาแพงกว่าของเรา ด้านเรายอมขายสินค้าที่ราคาถูกแต่มีคุณภาพมากกว่า และยังเก็บสินค้าได้นานมากกว่าร้านชานมไข่มุกทั่วไป มะละกออบแห้งการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับคู่แข่ง ร้านผักสดทั่วไปจะมีราคาแพงกว่าสินค้าของเรา ร้านผักสดในตลาด ร้านขายข้างทางผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้คุณภาพเหมือนของร้านเรา ดังนั้นร้านเราจึงได้เปรียบด้านคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ ชานมไข่มุก ผู้จัดหาวัตถุดิบคือบริษัทจัดหา ลูกค้าคือกลุ่มพนักงาน บริษัทนักศึกษา สินค้าจะมีทดแทนตลอดคือเครื่องดื่มแช่เย็น ให้เลือกซื้อคู่แข่งรายใหม่ ร้านค้าขายเครื่องดื่มยอดฮิตต่างๆ การแข่งขันสูง จุดแข็งชานมไข่มุก สินค้าเรามีให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง จุดอ่อนสินค้ามีจำนวนจำกัด 3. โอกาสบุคคลทั่วไปให้ความตอบรับอย่างดี 4. อุปสรรคมีคู่แข่งหลายทางแบรนด์ วิเคราะห์มะละกออบแห้ง ผู้จัดหาวัตถุดิบเป็นบริษัทจัดหาวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ 2. ลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคเป็นพนักงานนักศึกษา มีสินค้าทดแทนคือมะละกอดิบ มีการแข่งขันอย่างมาก เชิงธุรกิจ การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดแข็งสินค้าของเรามีขายตลอด 24 ชั่วโมง จุดอ่อนคือกลุ่มลูกค้ามีความต้องการน้อย โอกาสบุคคลทั่วไปให้ความตอบรับอย่างดี อุปสรรคคือมีค่าครองชีพสูง